ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตำน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนิดนึงก็ได้ค่ะ ชอบหวาน ใส่ปลาร้าค่ะ มาตำส้มตำด้วยกัน ใส่ปลาร้าค่ะ 2 ช้อน น้ำปลาค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ มะนาวค่ะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ โอเค